สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับตัวที่ผมเพิ่งเปิดไปนะครับก็ ตัว Baby Doge นะตัวบนนี่ถือนานมากแล้วนะครับผมนะตัว Baby Doge เนี่ยต้นทุน207ตอนนี้ตลาดอยู่ที่206นะครับล้างพอร์ต201อันนี้ผมพร้อมเติมเงินเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูความคุ้มค่าความคุ้มทุน ถ้าเกิดว่าเราเข้าได้ถูกจังหวะนะครับนี่คือเป็นความเสี่ยงสูงนะครับก็เหมือนคิชูเนี่ยผมใช้เงินอยู่14.83 ดอลลาร์นะครับถ้าเปิดผมลบออกหลักประกันออกเท่าไหร่นะครับผมลบให้ดูนะครับปังผมลบตอนนี้ใช้เงินอยู่แค่7ดอลนะ7ดอลเป็นเงินเท่าไหร่ครับ7ดอลนะครับผม7ดอลเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ7ดอล7ดอลเนี่ยจะใช้เงินอยู่238บาทนะครับตอนนี้บวกอยู่24ดอลลาร์นะครับบวกอยู่24ดอลลาร์ที่เราเห็นเกินเป็น 327% เนี่ยตรงนี้ก็หมายความว่าเราเอา 7.6 เนี่ยก็คือ 300% นะครับก็คูณ 7.6 คูณ 300% ก็จะตีเป็น 24.93 ดอลลาร์นะครับดังนั้นแล้วผมได้ปลายไส้นะครับก็ตลาดตัวนี้นะครับกิซูอยู่ที่ล่างสุดนะครับต่ำสุดก็คือ113ผมตัดสินใจก็114เลยนะครับดังนั้นแล้วผมอยากได้หน่วยมันเยอะนะครับผมก็เลยต้องใช้เลเวอเรจ75 เท่านี่คือความเสี่ยงสูง75 เท่าก็จริงแต่ถ้าเกิดมีเงิน1,000 บาทแต่ใช้เงินอยู่แค่70 บาทนี่75 บาทนะครับแต่เปิดด้วย ผมจะอธิบายยังไงคือหมายความว่าเราใช้เลเวอเรจเยอะก็จริงแต่เราใช้เงินน้อยในเงินที่เรามีอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วมาดูความคุ้มค่าตอนนี้เราไปดูกราฟของคิชูนะครับถ้าเกิดว่าคิชูเนี่ยจุดสูงสุดของหลายวันก่อนหน้านี้เอาทัก time frame ของสัปดาห์แล้วกันนะครับ time frame สัปดาห์ไม่ต้องให้คิชูมันวิ่งไปที่ตรงนี้นะครับแถวแถวโซนนี้นะครับผม609นะครับสมมติคิชูกลับไปที่609นะครับ609เราจะพอร์ตนี้จะโตเป็นเท่าไหร่นะครับ609 08 ตัวนะ 0.12345678609 กรณีไปขาย high ที่วันก่อนนะครับ 2,400 นะครับ 2,400 ดอลนะครับ 2,400 ดอลเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 2,000 นี่คือกรณีสมมุติถือนะครับถ้าเกิดถูกทางนะ 2,400 ดอล 2,400 ดอลนะครับ 2,400 ดอล ประมาณนะครับโดยประมาณ 80,000 นะครับกับเงิน 300 หรือเปล่านะเมื่อกี้ลืมแล้วนะ300-400 บาทนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไปแค่ high เดิมของ 2-3 วันที่ผ่านมาเขาแล้วกัน 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกิชชู 2-3 วันที่ผ่านมากรณีถ้าสมมติมันไปนะครับประมาณสักก่อนหน้านี้นะครับที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาประมาณ2สัปดาห์3สัปดาห์นะลากขึ้นไปแถวโซน219นะครับเราสมมติเราไปขายที่ high เดิมแล้วกัน219เราไม่พูดถึงกรณีมันลงนะกรณีลงเนี่ยคือขาดทุนอยู่แล้วแล้วก็เข้าใหม่ยิงใหม่ก็แล้วกันนะครับผม 0.1234567 8 นะครับ219นั่นหมายความว่าจะโตเป็น500กว่าดอล500กว่าดอลโดยที่เงิน200-300 บาท500กว่าดอล524 ดอลนะครับ 17,000นะครับ 17,000นะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าอนาคตเราถือไปแต่โอเคตอนนี้เราหาจุดต่ำสุดไม่ได้ผมก็จะหาจุดต่ำสุดที่มันต่ำให้ได้ ตอนนี้08กตัวนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งมันเหลือ05ตัวครับ1 2 3 4 5ใส่เลข1เข้าไปนะครับก็ประมาณ 490,000 ดอลคิดยาก 490,000 ดอลเอาใส่เลข11ดีกว่า500,000 ดอลนะ540,000นะครับ540,000นะครับ540,000นะกรณีสมมุตินะตลาดมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับผม18 ล้านนะครับผมเองก็ยังไม่เคยทำได้กรณีใช้เงินหลัก 200-300นะครับก็บอกตรงๆนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ยังไงคลิปนี้ก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าอัตราส่วนของเลเวอเรจเนี่ยมันสูงมากๆเลยแต่ก็มีความเสี่ยงมากเช่นกันยังไงก็ทุกคนลงทุนก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเลเวอเรจ75 เท่านะครับเปิดแค่1ต่อ1ก็ได้แต่เกิดคุณมีเงินหมื่นคุณเปิด1ต่อ1คุณก็ได้แค่10,000 หน่วยแต่ถ้าเกิดคุณเปิดมี10,000คุณเปิด75คุณอาจจะได้ 75,000 หน่วยอะไรแบบนี้ครับก็คือหลักคิดนะครับแต่ยังไงก็ต้องศึกษาลึกๆนะครับผมคลิปนี้ก็หวังดีกับทุกคนนะครับไม่ได้มาชี้นำมาชักชวนให้คุณต้องมาเทรดตัวฟิวเจอร์นะครับมันเป็นความเสี่ยงสูงแต่ว่าถ้าเกิดคุณเต็มใจเองเนี่ยก็สามารถที่จะทักพูดคุยกันได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมคลิปนี้โอเคผมต้องเติมเงินกลับเข้าไปก่อนนะครับคุณสังเกตดูนะครับต้นทุนผมเนี่ย115ใช่ไหมครับถ้าเกิดผมเติมเงินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวความเสี่ยงผมจะลดลงนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดลงมา115พอร์ตผมเงินจ่ายหมดเลยนะ7ดอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียดายเงิน7ดอลเนี่ยเราก็ต้องเติมเงินเยอะๆไปตรงนี้จะเหลือลงมานะครับดังนั้นแล้วผมจะดึงหลักประกันเข้าไปที่เงินมีอีกนิดนึงนะครับหรือว่าผมจะเอามาใส่ Baby Doge ก่อนก็ได้มาลบอยู่นะครับดังนั้นแล้วผมจะเอาใส่หลักประกันตรงนี้เข้าไปปั๊บ10ดอลนะครับ115ก็จะลดเป็น113ทันทีโอเคครับผมไปก่อนแล้วนะครับ